ที่วัดค่าแบบ manual นะครับ ให้มั่นใจว่าเราตั้งโหมดไปที่ manual ก่อน นะครับโหมด manual นะครับ หลังจากนั้นมีวิธีที่ 1 ก็คือให้กด start และเครื่องหมายบวกพร้อมกัน start บวกนะครับ และปล่อย start นะครับ ตอนนี้เครื่องจะเริ่มปล่อยแรงดันเข้า cuff นะครับ เมื่อถึงจุดที่ต้องการให้ปล่อยเครื่องหมายบวกนะฮะ แรงดันใน cuff ก็จะค่อยๆถูกปล่อยออกนะครับ หรือถ้าต้องการจะเพิ่มแรงดันอีกครั้งให้กดเครื่องหมายบวกค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ไปนะครับ ระหว่างที่วัดอยู่เนี่ย ถ้าเราต้องการจะยกเลิกสามารถกด stop ได้ทุกครั้งตลอดเวลานะครับ